มาร่วมบอกร่วมแชร์สิ่งดีๆโซนสุขภาพดี ที่ H-Zone H-Zone โซนสุขภาพดี
โซนสุขภาพกายวันนี้นะคะ จะชวนคุณผู้ชมมาพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องโรคข้อไหล่ติดค่ะ โรคนี้อาจจะไม่ใช่โรคที่ร้ายแรง แต่มีอุปสรรคในการใช้ชีวิตเป็นอย่างมาก โดยเฉพาะผู้สูงอายุนะคะ โดยวันนี้เราได้รับเกียรติจากอาจารย์นายแพทย์ประกาศสิทธิ์ชนะสิทธิ์ศัลยแพทย์กระดูกและข้อเวชศาสตร์การกีฬาและโรคข้อไหล่โรงพยาบาลนครธนค่ะ และตอนนี้เราก็อยู่กับคุณหมอเหมยแล้วนะคะ ที่จะมาพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องของโรคข้อไหล่ติดค่ะ สวัสดีค่ะคุณหมอ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณหมอครับ
คุณหมอพูดถึงเรื่องของโรคข้อไหล่ติดรวมๆก่อนค่ะ ว่ามันคือโรคอะไรยังไงคะ
ก่อนอื่นนะครับโรคข้อไหล่ติดเป็นโรคโรคหนึ่งที่เราเจอได้เยอะนะครับในกลุ่มโดยเฉพาะกลุ่มผู้สูงอายุแต่จริงๆแล้วก็เจอได้ ทุกช่วงวัยนะฮะแต่กลุ่มผู้สูงอายุจะเจอได้มากเป็นพิเศษกลุ่มโรคข้อไหล่ติดเนี่ยก็คือ การขยับของข้อไหล่เนี่ยหรือที่เราเรียกว่าพิสัยการขยับเนี่ย
ค่ะ
มันไปได้ไม่สุด นะครับซึ่งพวกนี้สาเหตุเนี่ยเกิดจากภาวะเกิดผังผืดขึ้นทำให้ผังผืดมันดึงรั้งในข้อทีนี้พอดึงรั้งแล้วเนี่ยมันก็ทำให้เวลาเราจะขยับไปแล้วมันไปไม่ได้เพราะมันติดที่ผังผืดตัวนี้ ครับ
เป็นแบบนี้ก็คือเหมือนมันเซลล์มันสร้างมาแล้วแบบว่ามันทำให้ไหล่เราแบบไปได้ไม่สุดมันเหมือนเซลล์สร้างใหม่อย่างเงี้ยป่ะคะ
จริงๆ จริงๆแล้วมันเป็นกระบวนการปกติของการซ่อมแซมตัวเองของร่างกายเหมือนเวลาเราเป็นแผลข้างนอกสุดท้ายเราก็จะกลายเป็นแผลเป็นมันก็จะดูมีลักษณะการดึงการรั้งการนูนๆขึ้นบ้างทีนี้แผลเป็นเนี่ยถ้าเกิดขึ้นข้างในเนี่ยมันก็คือเรียกว่าผังผืด นะครับผังผืดก็คือพอเรามีแผลหรือมีอาการอักเสบที่เกิดในข้อเนี่ยพอมันหายมันก็กลายเป็นผังผืดทีนี้ถ้าเราไม่ได้ขยับข้อมันอยู่ในจุดที่ไม่ค่อยได้ขยับมากมันก็จะเกิดการตึงรั้งเกิดขึ้นมาทำให้อันเนี้ยทำให้เกิดโรคข้อไหล่ติดขึ้นมาตามมา
แล้วทำไมถึงเกิดเฉพาะผู้สูงอายุซะส่วนใหญ่อะคะ
ส่วนใหญ่ผู้สูงอายุเนี่ยมีปัจจัยข้อหนึ่งก็คือความเสื่อมโดยเฉพาะความเสื่อมของเส้นเอ็นข้อไหล่นะครับบางครั้งเราจะเจอได้ว่าผู้สูงอายุเหล่านี้จะมีอาการปวดไหล่หรือว่ามีอาการขยับได้น้อยลงเนื่องจากภาวะความเปื่อยหรือว่าเส้นเอ็นเสื่อมนะครับซึ่งพวกนี้ก็ทำให้ ท่านเหล่านี้ขยับน้อยลงพอขยับน้อยลงอย่างที่เรียนตอนต้นก็คือ ผังผืดมันก็มาเกาะพอเกาะแล้วมันก็จะเกิด โรคข้อไหล่ติดในผู้สูงอายุได้ง่ายกว่าในช่วงวัยอื่นช่วงอายุอื่น
แล้วเพศล่ะครับเพศหญิงหรือเพศชายนะครับจะเกิดเรื่องเกี่ยวกับข้อไหล่ติดเนี่ยครับ
ตามสถิติแล้วเนี่ย พบในเพศหญิงมากกว่าเพศชาย
อ๋อครับเพราะอะไรอะครับ
นะครับ นอกจากนี้ อันนี้ก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับ สภาพทางร่างกายมากกว่าว่า
ครับ
ในผู้หญิงเนี่ยอาจจะมีการสร้างคอลลาเจนที่ไม่เหมือนกับผู้ชายทำให้มีพวกภาวะความผิดปกตินี้ได้ง่ายกว่า
อ๋อ อ๋อ
นะครับ นอกจากผู้หญิงเนี่ยก็ยังมีปัจจัยอย่างอื่นอย่างเช่นโรคประจำตัว
ค่ะ
นะครับ มีข้อมูลพบว่าโรคเบาหวาน
เบาหวาน
เนี่ยสามารถทำให้เป็นโรคข้อไหล่ติดได้มากกว่าคนปกติถึง5เท่า
โอ
อุ้ย
นะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ก็อาจจะเป็นข้อหนึ่งที่เราต้องพึงระวังว่าถ้าเรามีคุณพ่อคุณแม่หรือมีผู้สูงอายุในบ้านที่เป็นโรคเบาหวานเนี่ยก็อาจจะ
้ ครับ ต้องระมัดระวังเรื่องเกี่ยวกับโรคข้อไหล่ติดใช่ไหมครับ
เกิด ใช่ครับ ก็อาจจะเกิดภาวะข้อไหล่ติดได้ก็อาจจะต้องแนะนำให้ท่านบริหารร่างกายเป็นประจำโดยเฉพาะข้อไหล่
ครับ ครับแล้วโรคคือโรคเบาหวานแล้วจะมีโรคอื่นๆอีกไหมครับที่แบบว่า มันเกี่ยวกับโรคข้อไหล่ติดนะครับ
มีครับก็ยังมีโรคอื่นๆอีกแต่โดยหลักๆที่เราเจอได้บ่อยๆก็คือโรคเบาหวานแต่นอกจากนี้ก็อาจจะเป็นโรคเกี่ยวกับพวกเนื้อเยื่อเกี่ยวพันชนิดอื่นๆก็เกิด
โรคเบาหวานนี่มากที่สุด
ค่ะ
ได้เช่นกัน
อ๋อครับ
ครับ
อยากรู้ว่าอาการของข้อไหล่ติดเนี่ยมันมีหนักเบามากน้อยแค่ไหนแบ่งเป็นกี่ระยะคะหมอบางคนอาจจะเป็นเบาๆแล้วก็ไม่รู้ตัวว่าตัวเองเป็นหรือบางคนหนักไปแล้วก็มารักษาไม่ทันแล้ว
โอเค
อืม
ครับ
คือจริงๆต้องเรียนคุณโบตันว่าโรคข้อไหล่ติดมันไม่ได้อันตรายขนาดนั้น
ค่ะ อ๋อ
แต่เพียงแต่ว่ามันทำให้การใช้งานในชีวิตประจำวันเนี่ยมันไม่เป็นไปตามที่เหมาะที่ควร
ค่ะ
นะครับเมื่อกี้คุณโบตันถามเรื่องระยะของตัวโรคนะครับ
อืม ค่ะ
ระยะของตัวโรคเนี่ยโดยปกติแล้วโรคข้อไหล่ติดเนี่ยแบ่งได้เป็น3ระยะ
อืม
ระยะแรกก็คือระยะที่ คนไข้จะมีอาการปวด คนไข้จะมีอาการปวดก่อนอย่างที่ผมบอกว่ามีอาการปวดก่อนแล้วก็พอมีผังผืดขึ้นถึงจะติดเพราะฉะนั้นระยะแรกก็คือคนไข้จะมีอาการปวดช่วง
อืม ค่ะ
ครับ
นี้คนไข้ก็จะมาหาหมอด้วยอาการปวดอาการขยับได้น้อยลง
อืม ค่ะ
ครับ
นะครับซึ่งกลุ่มนี้ก็เป็นช่วงแรก
อืม
หลังจากนั้นพอไปถึงระยะที่2เนี่ยก็จะเป็นระยะในส่วนที่เรียกว่าระยะการติดแล้วส่วนใหญ่พวกนี้ก็คือจะขยับไม่ไปเพราะว่าผังผืดมันเกิดแล้วไหลเริ่มติดแล้ว
ค่ะ อา ค่ะ
กลุ่มนี้ก็จะมาหา คนไข้ก็จะมาหาหมอด้วยการขยับที่ขยับแล้วไปไม่สุด
อืม
ที่เจอบ่อยๆก็คือในผู้ช
ครับ
ค่ะ
ายคือจะล้วงกระเป๋าหลังไม่ได้
อ๋
อ๋อแต่
ล้วงกระเป๋าหลังไม่ได้
อ๋อครับ
อ
สมมุติว่าเราใส่ กระเป๋าเงินไว้ในกระเป๋ากางเกงด้าน
ครับ
ค่ะ
หลังจะล้วงไม่ได้
ค่ะ
แล้วก็ในสุภาพสตรีเนี่ยที่เจอบ่อยๆก็คือไม่สามารถติดตะขอเสื้อในด้านหลังได้
อ๋
อ๋อ
ถ้าในกรณีที่ใส่แบบอยู่
อ
ครับอันนี้คือเป็นการสังเกตผู้สูงอายุในบ้านด้วยใช่ไหมครับเออเป็นวิธีการสังเกต
ด้านหลัง ใช่ครับ ใช่ครับอันนี้ ใช่อันนี้ก็สามารถเราก็จะสามารถสังเกตเบื้องต้นได้ว่า อันนี้เริ่มจะมีอาการของโรคข้อไหล่ติดแล้ว
แล้วเราจะสังเกตได้ยังไงครับคุณหมอสำหรับผู้สูงอายุนะครับว่ามันเกิดจากความเจ็บปวดยังไงหรือว่าแบบว่ามันพอล้างไปแล้วมันโอ๊ยหรือมันจะแบบแปล๊บข้างในหรืออะไรอย่างเงี้ยครับเออรู้ได้ไง
คือมันจะรู้ได้ยังไงว่าอันนี้คืออาการปวดจากการที่เป็นข้อไหล่ติด เพราะบางคนอาจจะแบบว่าอย่างโบตันเนี้ยออกกำลังกายอาจจะปวดกล้ามเนื้อเราก็จะคิดว่าคงปวดกล้ามเนื้อแหละไม่ใช่ข้อไหล่ติดหรอกอาจจะแยกไม่ออก
ครับ อา ครับ
ครับ
คุณหมอลองอธิบายที
โอเคอย่างนี้
ค่ะ
เริ่มต้นอย่างนี้ก่อนว่าจริงๆโรคข้อไหล่มีหลายโรคมาก
ค่ะ
ครับ
ข้อติดเนี่ยเป็นแค่โรคหนึ่งในอีกหลายๆโรคที่มาด้วยอาการไหล่มีอาการปวดมีอาการปวดไหล่
ค่ะ ค่ะ
นะครับทีนี้ส่วนใหญ่การวินิจฉัยเนี่ยก็คือ จะเป็นหน้าที่ของคุณหมอมากกว่าทีนี้วิธีการสังเกตเบื้องต้นก็คือ1ถ้ามีอาการปวดไหล่
ค่ะ
ครับ
แล้วพักการใช้งานแล้วไม่ดีขึ้นหรือลองกินยาเบื้องต้นแล้วยังไม่ดีขึ้น
ค่ะ
ครับ
อันนี้ผมแนะนำว่าให้รีบมาหาคุณหมอจะดีกว่า
ยาเบื้องต้นคือยาอะไรคะ
ครับ
ก็อาจจะเป็นกลุ่มยาลดอาการปวดพารา
อ๋อพวกยากล้ามเนื้อ
อ๋อ
ยาคลายกล้าม
ต่าง
คลายกล้ามเนื้อ
เนื้ออะไรพวกนี้
ๆแล้วไม่หา
แล้วถ้าเกิดไม่ดีขึ้นเนี่ยแนะนำว่าต้องมาเช็คแล้วเพราะว่าบางทีเราพบว่าถ้าเป็นโรคเอางี้อธิบายง่ายๆว่าถ้าเป็นโรคข้อไหล่ติดก็ดีไปแต่บางครั้ง
ค่ะ
<chuckles>
เป็นโรคที่เป็นมากกว่านั้นอย่างเช่น
โรคเสริมมีเสริมใช่ไหม <chuckles>
ใช่อย่างเช่นภาวะเอ็นข้อไหล่ฉีกขาด
ค่ะเช่น
โอ
อย่างที่ผมบอกตอนต้นว่าเราเจอได้บ่อยๆในผู้สูงอายุว่ามี
้ ครับครับ
ค่ะ
ภาวะเส้นเอ็นเปื่อยและฉีกขาดได้ง่าย
ค่ะค่ะ
ซึ่งกลุ่มพวกนี้การรักษาคือการผ่าตัด ซึ่งก็จะค่อนข้างถ้าเทียบความรุนแรงแล้วเนี่ยความรุนแรงจะมากกว่ากลุ่มที่เป็นข้อไหล่ติดธรรมดานะครับทีนี้การสังเกตเบื้องต้นถ้าเราจะดูว่าเอ๊ะเป็นข้อไหล่ติดหรือเปล่าก็คือภาวะการปวดเนี่ยจะมาร่วมกับการเคลื่อนไหวที่ไปได้ไม่สุด
อันนี้คือวิธีสังเกตง่ายๆนะคะคุณ
ใช่
ครับ
ผู้ชมก็คือปวดด้วยแล้วก็
ใช่
สามารถไปได้ไม่สุด
ไป ได้ไม่สุด
อย่างโบตันนี่อาจจะปวดเพราะว่าเล่นจากการอักเสบของกล้ามเนื้อแต่ไปได้สุดก็คือ
ใช่
อา
ไม่ใช่แล้ว
ใช่ครับ
แสดงว่าข้อไหล่ไม่ติด
อ่า
ข้อไหล่ไม่ติด
อา
ค่อยชั่วหน่อยค่ะ
ครับ
อ่า
พอรู้เรื่องราวเรื่องนี้แล้วมันเรื่องรู้เรื่องเกี่ยวกับเรื่องของการรักษาบ้าง
<laughs> ค่ะ อ่าการรักษา
นะครับ มันมีวิธีการรักษายังไงอะครับคุณหมอ
ครับก็อย่างที่เรียนตอนต้นว่าโรคนี้มีอยู่ก็เราจะให้การรักษาตามระยะที่เป็นเลยครับ
ครับ
ระยะแรกที่เป็นก็คือจะมีอาการเจ็บ
ค่ะ
เจ็บ
ขยับแล้วมีอาการเจ็บกลุ่มพวกนี้ก็จะให้ยาในกลุ่มที่ลดอาการปวดอาการอักเสบ
ครับ
นะครับแล้วก็กลุ่มยาคลายกล้ามเนื้อ
ครับ
นะครับแล้วก็สังเกตอาการว่าหลังจากที่ให้ยากลุ่มนี้ไปแล้วเนี่ยอาการลดลงหรือเปล่า
ครับ
ซึ่งส่วนใหญ่พออาการลดลงแล้วเนี่ยก็แนะนำว่าให้เริ่มการขยับข้อเพื่อป้องกันการเกิดการติด
ครับเหมือนกันเรื่องกายภาพบำบัดด้วยใช่ไหมครับ
การเกิดข้อไหล่ติด ใช่ครับซึ่งเราก็สามารถ ทำเองที่บ้านเลยก็ได้เพื่อป้องกันการเกิดภาวะข้อไหล่ติดตามมาหลังจากเกิดภาวะการปวดอาการอักเสบ
ครับ
อ
นะครับ
ส่วนมากผู้สูงอายุเนาะพอปวดปุ๊บข้อไหล่ติดปุ๊บชอบใช้น้ำมันนวด
ืม
นะครับมีไหมครับแบบว่ารักษาโดยแบบมีแบบใช้น้ำมันนวดหรือยาหม่องอะไรเงี้ยแบบสไตล์ของผู้สูงอายุอะครับ
ครับก็ในแง่ของการประคบในแง่ของการรักษาครับก็จะมีอยู่2อันที่บางทีก็จะมีการสับสนอยู่เรื่อยๆนะฮะก็คือการประคบร้อนกับประคบเย็น
ครับ ครับ ประคบเย็นครับ
นะครับก็ผมอยากแยกง่ายๆอย่างนี้ก็คือเมื่อไหร่มีการบาดเจ็บ
ครับ
เกิดขึ้นเราประคบเย็นเสมอ
อ๋ พอเริ่มบาดเจ็บปุ๊บประคบเย็นทันทีเลยใช่ไหมครับ
นะครับ ใช่ครับถ้ามีอาการบาดเจ็บนะครับอย่างเช่นเดินไปชนประตูเดินชน นี่หรือว่าล้มไหล่กระแทกอะไรพวกนี้จะใช้ความเย็นในการช่วยลดอาการบวมอาการปวดอาการอักเสบสังเกตง่ายๆคือเมื่อไหร่มีอาการบวม
ครับอา ครับครับ ครับ
แปลว่าข้างในมันร้อน
อื
อ๋อ
เราก็ต้องใช้ความเย็นเข้าไปแก้ใช่
ม
ครับ
ไหมฮ
ค่ะ
ครับ
ะแต่ทีนี้แล้วถามว่าแล้วกลุ่มการประคบด้วยความร้อนล่ะ
ค่ะ
ครับ
มีประโยชน์ในอะไรบ้าง การใช้ความร้อนประคบเนี่ยก็คือทำให้กล้ามเนื้อมันมีการคลาย
ครับ
เพราะฉะนั้น ในกลุ่มที่มีอาการเจ็บของพวกกล้ามเนื้ออย่างเช่นคุณโบตันไปออกกำลังกายมามีการกล้ามเนื้อตึงกล้ามเนื้อล้าพวกนี้ก็ใช้การประคบพวกนี้ได้เป็นกลุ่มการประคบร้อนการประคบอุ่น
ครับ
นะครับก็จะมีข้อบ่งชี้ที่แตกต่างกันไป
อ๋อถ้าอย่างนั้นถามเลยค่ะไหนๆก็พูดถึงเรื่องของการออกกำลังกายแล้วบางคนบอกว่าอะออกกำลังกายเป็นสิ่งที่ดีแล้วก็ช่วยในเรื่องของหัวใจหลายๆอย่างแต่ทีนี้เนี่ยบางคนบอกว่าเอ๊ะการออกกำลังกายเนี่ยมันจะทำให้ไหล่เราติดหรือเปล่าเพราะว่าเราแบบเล่นแล้วมันปวดพออาการปวดปุ๊บจะนำมาซึ่งข้อไหล่ติดหรือเปล่าอันนี้คุณหมอลองอธิบายเพื่อทำความเข้าใจนิดนึง
เรื่องการออกกำลังกายอย่างเช่นอย่างน้องโบตันบอกเรื่องของการยกหรือการทุ่มน้ำหนักอย่างคุณหมอรักษาเรื่องเกี่ยวกับพวกนักกีฬาอยู่แล้วนะครับเนี่ยก็จะมีเรื่องของเนี่ยนักทุ่มน้ำหนักอย่างเงี้ยเรื่องของไหล่เรื่องใช้ไหล่ช่วยเนี่ยครับอันนี้ก็ต้องเชื่อมโยงกับพวกนักออกกำลังกายด้วยใช่ไหมครับ
ค่ะ
ครับ ก็ทีนี้ก็ต้องเรียนก่อนว่าการออกกำลังกายเนี่ยสิ่งที่เราหลีกเลี่ยงไม่ได้และมันมักจะมาคู่กันเสมอคือการบาดเจ็บ
ค่ะ
นะครับทีนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เราจะเล่นกีฬาหรือการที่เราจะออกกำลังกายเนี่ยสิ่งหนึ่งที่สำคัญมากก็คือการเตรียมการให้พร้อม
อืม
การเตรียมการก่อนการออกกำลังกาย warm up ให้พอหลังจากเล่นมีการ cool down ตัวกล้ามเนื้อ นะครับพวกนี้ก็จะทำให้โอกาสการเกิดการบาดเจ็บลดลงแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นถ้าสมมติว่าเกิดอาการบาดเจ็บขึ้นมาแล้วเนี่ยก็ อย่างที่เรียนแหละครับว่าถ้าสมมติว่าเบื้องต้นเราพักเราประคบเย็นอย่างที่บอกกินยาเบื้องต้นแล้วถ้าเกิดว่ายังไม่ดีขึ้นก็แนะนำว่าควรจะต้องไปพบแพทย์แล้วล่ะ
อืม
จะได้รู้ว่า
ข้อไหล่ติดหรือเปล่า
ตัวโรคที่เป็นอะไรนะครับทีนี้ก็แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือก็ยังไงก็ยังแนะนำว่าก็ควรจะต้องมีการออกกำลังกายอยู่ดีเพราะว่าไม่งั้นกล้ามเนื้อก็จะเสื่อมสภาพไปเรื่อยๆก็เป็นเรื่องที่ไม่ดีเหมือนกันแต่ก็คือต้องทำกลางๆสมมุติว่ามีเส้นตรงอยู่เส้นหนึ่งเนี่ยผมแนะนำให้ทำตรงกลางเพราะว่าถ้าเกิดสมมติว่าเราทำเยอะเกินไปมันก็จะเกิดการบาดเจ็บ
ครับ
ถ้าเกิดสมมติเราทำน้อยเกินไปกล้ามเนื้อก็ไม่ได้มีการพัฒนาเพราะฉะนั้นก็คือต้อืงกลางๆก็ต้องรู้ระดับตัวเองว่าถ้าเกิดสมมติว่าวันนี้สมมติว่าเราออกกำลังกายเราเล่นแล้วเริ่มมีอาการปวดแล้วก็อาจจะต้องพัก
อ ม อืม
อีกอันนึงที่คนชอบทำกันแล้วก็เข้าใจผิดกันก็คือภาวะเขาเรียกเจ็บต้องซ้ำผม
เจ็บต้องซ้ำ
อ๋อเข้าใจได้ยินค่ะเหมือนประมาณว่าถ้ายังเจ็บก็ฝืนเล่นต่ออีกวันหนึ่ง
ว่าเคยได้ยินกันอยู่แล้ว ฮะ
เพื่อจะได้ให้มันแบบ
อะไรอย่างนี้ อันนี้จริงไหมคะ
ซ้ำลงไป
ไม่จริงครับ
อ๋อ
ตรงข้ามกับความจริงโดยสิ้นเชิงด้วยข้อมูลทางวิทยาศาสตร์การกีฬาเนี่ยเวลากล้ามเนื้อเรามีการบาดเจ็บปั๊บต้องมีการพักผ่อน ถ้าเห็นคนที่เขาเล่นอย่างเช่นเล่นเวทหรือว่า
ครับ
พวกนี้แบบ professional เขาจะบอกว่าเล่น
ของหนูจะเล่นเป็นส่วนสมมุติว่าวันนี้เล่นขาค่ะอีกวันหนึ่งก็จะต้องขึ้นมาเล่นเป็นส่วนบน
ใช่ ใช่ ใช่ถูกต้องเพราะว่าให้ข้างล่างมันได้ให้ข้างล่างได้พักและได้ฟื้นฟูสภาพของตัวเองนะครับซึ่งตรงนี้จำเป็นมากเพราะว่าถ้าไม่ได้รับการพักผ่อนและการฟื้นฟูของตัวเองการบาดเจ็บมันจะต่อเนื่องไปเรื่อยๆ
เพื่อให้ข้างล่างมันได้พัก ค่ะ อ
แล้วก็สุดท้ายืก็จะทำให้เกิดภาวะเรื้อรังเกิดขึ้นก็ไม่ใช่เรื่องที่ดี
ม อืมสรุปก็คือการออกกำลังกายเนี่ยไม่ได้เป็นสาเหตุถึง ขั้นที่จะทำให้เป็นข้อไหล่ติด
ใช่ครับผมแถมเป็นข้อดีด้วยซ้ำเพราะว่าเรา
อืม อ่
อ๋อแส
ได้มี
า
ดงว่าดีมากสำหรับการออกกำลัง
การขยับ
อืม
กายเนาะนี้เราจะมาย้อนถึงเรื่องการรักษาตอนนี้มันมีเทคโนโลยีอะไรบ้างครับที่แบบว่ารักษาเรื่องเกี่ยวกับข้อไหล่ติดนะครับ
ข้อไหล่ติดเนี่ยก็ถ้าสมมติว่าเบื้องต้นเนี่ยเราก็จะใช้การกายภาพบำบัดในการรักษาก่อนนะครับเพราะว่าพอมีข้อไหล่ติดแล้วเนี่ยแปลว่ามีผังผืดหลักการของเราก็คือเราต้องยืดผังผืดให้มันคลายตัวออกนะครับเราจะได้ขยับได้มากขึ้นตามปกติของเราเบื้องต้นเราก็ใช้การทำกายภาพก่อน
ครับ
การทำกายภาพบำบัดหลังจากนั้นเนี่ยก็จะมีการนัดมาดูผลการรักษาเป็นระยะระยะ
ครับ
ถ้าการกายภาพบำบัดสามารถทำให้อาการดีขึ้นได้ก็สามารถทำกายภาพบำบัดต่อเนื่องได้
ครับ
จนถึงขั้นในคนไข้บางรายเนี่ยกลับไป มีพิสัยการเคลื่อนไหวหรือการขยับของข้อไหล่ได้เหมือนปกติเลยก็มี
ครับ
นะครับแต่ในทางตรงข้ามกันถ้าเราทำกายภาพบำบัดแล้วอาการยังไม่ดีขึ้น
ครับ
หลังจากที่เรานัดมาตรวจเป็นระยะนะครับพวกนี้ก็เป็นข้อบ่งชี้ในการทำการผ่าตัด
ครับ
นะครับผ่าตัดอะไรก็คือเรามีผังผืดอยู่เราไม่สามารถคลายมันด้วยการทำกายภาพบำบัดด้วยตัวคนไข้แล้วก็ด้วยปัจจุบันเรามีเทคโนโลยีการผ่าตัดแบบส่องกล้องนะครับโดยเฉพาะการผ่าตัดส่องกล้องข้อไหล่เนี่ยปัจจุบันมีเทคโนโลยีที่ก้าวไปไวมาก
ครับแล้วหายไวด้วยใช่ไหมครับ
นะฮะ หายไวครับหายไวพวกนี้หลักการก็คือเราใช้แผลขนาดเท่ารู
อืม เท่าเหรียญสลึงได้ไหมครับ
ต่างชาติเขาใช้คำว่า
<laughs>
keyhole surgery
คีโฮรูกุญแจอ๋อ
แปลว่ารูกุญแจ ก็คือเท่ากับแผลเท่ากับประมาณรูกุญแจ
อ๋อนิดเดียว
ครับ
ใช่ใช่แล้วก็ใส่อุปกรณ์ที่เป็นลักษณะของกล้อง
ค่ะอืม
ครับ
กับตัวอุปกรณ์ผ่าตัดเข้าไปในรูตรงนี้ก็จะ มีแผลเป็นรูกุญแจเนี่ยรอบๆไหล่ประมาณ 3-4 รู นะครับเพราะฉะนั้นพวกนี้ก็
อ๋อ
สามารถใช้ทดแทนการผ่าตัดแบบสมัยก่อนได้ก็คือผ่าตัดเปิดใหญ่
ที่ต้องผ่าเปิดแผลอะไรนะครับ
ใช่ใช่จากแผลเป็น10 เซน
แล้วคือต้องเลาะ
ก็เหลือเป็นรู
เอาพังผืดนี้ออกมาอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ด้วยเทคโนโลยีปัจจุบันเราก็สามารถใช้ตัวกล้องกับตัวอุปกรณ์พิเศษเนี่ยในการเข้าไปเลาะผังผืดได้
ครับ
นะครับหลังจากนั้นก็พอเราเลาะผังผืดแล้วเนี่ยคนไข้ก็จะสามารถขยับมีการขยับได้ดีขึ้น
ครับแล้วพักฟื้นนะครับสักกี่วันครับ
ระยะการพักฟื้นปัจจุบันก็ลดลงมาก
ครับ
นะครับโดยปกติแล้วเนี่ยการพักฟื้นอยู่ในโรงพยาบาลหลังการผ่าตัดเนี่ยอยู่ที่ประมาณแค่ 1-2 วันเท่านั้นเอง
โอ้โฮครับ
นะฮะ แต่จุดหนึ่งก็คือหลังจากการผ่าตัดแล้วเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือก็จะเป็นแผลในข้อไหล่ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญก็คือหลังผ่าตัดก็ยังต้องทำกายภาพต่อเหมือนเดิม
ครับ
ค่ะ
เพราะว่าป้องกันการเกิดการติดซ้ำป้องกันการเกิด
ค่ะ อืม
ผังผืดขึ้นมาใหม่
ค่ะ
เพราะฉะนั้นอันนี้ก็ยังเป็นความจำเป็นอยู่แต่ถามว่ามันง่ายกว่าที่เราจะไปยืดผังผืดไหมมันง่ายกว่าอยู่แล้วเพราะตอนนี้ผังผืดมัน เราได้ถูกมันถูกเลาะไปแล้ว
ค่ะ
แล้วเราแค่ป้องกันไม่ให้มันเกิดการกลับติดกลับขึ้นมาใหม่
อาเพราะว่าถ้าเกิดว่าเป็นแล้วก็คือมีสิทธิ์ที่จะเป็นซ้ำเพราะว่าเราเคยเป็นอยู่ตรงนั้นแล้วอ๋
ใช่เป็นได้
ครับ ก็ต้องมีการออกกำลังกายเพื่อให้มันไม่เกิดพังผืดเกิดขึ้นอีกใช่ไหมครับ
อ ใช่อย่างถูกต้อง
ใช่ถูกต้อง
ฟังแล้วก็ดูแบบว่าเข้าใจง่ายแล้วก็ไม่ได้น่ากลัวอะไรที่จะแบบว่าเกิดให้เกิดโรครุนแรงได้ให้คุณหมอฝากถึงผู้สูงอายุนิดนึงเกี่ยวกับเรื่องของอาการข้อไหล่ติดค่ะ
ครับก็ข้อไหล่ติดก็เป็นโรคโรคหนึ่งนะครับที่เกิดได้บ่อยๆในผู้สูงอายุนะครับที่มีอาการเจ็บของตัวข้อไหล่นะครับแต่ไม่ต้องกังวลครับโรคนี้ไม่ได้เป็นโรคที่ร้ายแรงนะครับเพียงแต่ว่าก็จะทำให้การใช้ชีวิตประจำวันเนี่ยอาจจะมีความลำบากมากขึ้นนะฮะแต่ก็ถ้า เบื้องต้นก็คือถ้าสมมุติว่าคนไข้เริ่มมีอาการปวดข้อไหล่ร่วมกับการขยับที่น้อยลง
ครับ
นะครับแล้วยังไม่สามารถรักษาด้วยตัวเองได้อย่างเช่นการกินยาแล้วยังไม่ดีขึ้นหรือการยืดเหยียดเบื้องต้นยังไม่ดีขึ้นเนี่ยก็แนะนำว่าควรจะต้องพบแพทย์เฉพาะทางเพื่อ หาการวินิจฉัยที่ชัดเจนแม่นยำแล้วก็การวางแผนการรักษาที่ถูกต้องต่อไปฮะ
อืม
ได้ความรู้ดีๆเรื่องเกี่ยวกับข้อไหล่ติดจากคุณหมอนะครับน้องโบตัสวันนี้
ค่ะ คุณผู้ชมที่ชมอยู่นะคะสำหรับใครที่กังวลว่าผู้สูงอายุที่บ้านเนี่ยจะเป็นโรคข้อไหล่ติดหรือเปล่าวันนี้ก็ได้ทำความเข้าใจไปเรียบร้อยแล้วทั้งเรื่องของการป้องกันนะคะก็คือการออกกำลังกายการเคลื่อนไหวของร่างกายรวมถึงเรื่องของการรักษาค่ะไม่สามารถเป็นโรคที่ร้ายแรงถึงขั้นรักษาไม่ได้นะคะยังไงก็ขอขอบคุณคุณหมอเหมยมากค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ครับขอบคุณครับคุณหมอครับ
ภาวะข้อไหล่ คือ ภาวะที่มีการขยับข้อไหล่ได้น้อย โดยมักจะเริ่มจากน้อยๆ เช่น ไม่สามารถยกข้อไหล่ได้สุด หรือไขว้หลังได้สุด ต่อมา ถ้าไม่ได้รับการรักษาจะเป็นมากขึ้น จนขยับได้น้อยหรือไม่ได้เลย โดยมีสาเหตุหลักของข้อไหล่ยึดติด การอักเสบของเนื้อเยื่อที่อยู่บริเวณรอบๆข้อไหล่ ซึ่งเรียกว่า เยื่อหุ้มข้อไหล่ หรือแคปซูล ปกติเยื่อหุ้มข้อไหล่จะค่อนข้างยืดหยุ่น และสามารถขยายตัวหรือหดตัวตามการขยับของข้อไหล่ แต่เมื่อเกิดภาวะข้อไหล่ยึดติดขึ้น เยื่อหุ้มข้อไหล่ดังกล่าว จะมีอาการอักเสบ และหดตัวจนไม่สามารถยืดหยุ่นได้เหมือนเดิม ทำให้ขยับข้อไหล่ได้ลดน้อยลง และมีอาการปวดร่วมด้วยเสมอ การกระแทกข้อไหล่ การขยับข้อไหล่เป็นเวลานาน การอักเสบของกล้ามเนื้อเอ็นโดยรอบข้อไหล่ สามารถนำไปสู่การอักเสบของเยื่อหุ้มข้อไหล่ได้ทั้งสิ้น
มาร่วมบอก ร่วมแชร์สิ่งดีๆโซนสุขภาพดี ที่ H-Zone H-Zone โซนสุขภาพดี